สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
อาจารย์โอพูดเลย
คนมีองค์หรือว่าร่างทรงที่
ชอบไปหลอก
ชอบไปหลอกคนนะคะ จะต้องชดใช้กรรมทีหลัง
อันนี้เรื่องจริงครับ ผม เห็นมากับตา ถามว่าเห็นกับตายังไง ในที่เนี้ย
เจอกับตัว
เห็นมาแล้วก็คือว่าอะไรรู้ไหมไม่สามารถอยู่ที่ตรงนั้นได้ และไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้ครับนะ คือถามว่าทำไมถึงได้บอกว่าเจออย่างนั้นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น ก็เพราะมันหลายครั้งครับผมที่ผมไปเจอมา ถามว่าเจอมาได้ยังไง ที่เจอเนี่ยไปเจอมาจากอะไรรู้ไหมไปเจอมาจากการกระทำนะในอดีตของคนคนนั้น แล้วสุดท้ายเนี่ย มันทำให้เขาอยู่ยากอยู่ลำบาก นะอยู่ยากอยู่ลำบาก เอาละเดี๋ยวผมจะทำการพูดคุยนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
โอมพระพรหมา
ปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานะมาอาอุเมเหกาโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนสิทธิประสิทธิเม
มหา
ราโภ โอมสีคเนสายานามหังโอมเสคเนสายานามหังโอมสีคเนสายานามหัง ก็มานั่งคุยกันนะถึงเรื่องที่ว่าไอ้พวกร่างทรงต่างๆนะที่ชอบไปหลอกคนไว้อะปัญหามันเกิดทีหลัง แล้วมันเกิดมันไม่ได้เกิดแค่เพียงว่า
หลอกอย่างเช่นอะไรบ้างอาจารย์ท็อป
คือหลอกไปทำพิธีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วได้เอาเงินเข้าไปทีเนี่ย เป็นล้านๆเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหา
มีหลอกแหละหลอกทำเสน่ห์แล้วเหมือนกับว่าหลอกอนาธรรมอนาจารกับคนที่ไปทำเสน่ห์อ่ะ
แล้วมัน
แล้วก็อัดคลิปโป๊ไว้แบล็กเมย์อย่างเงี้ยเรียกเงินเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันเสีย แล้วถามว่ามันเสียเพราะอะไรก็ดูสิเนี่ยเมื่อเร็วๆเนี่ย นะก็เขาบอกหาว่ามีการเล่นเนรฉานวิชาถึงขั้นต้องทำพิธีกันใหม่นะที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยผมพูดเลยนะว่า ก็เข้าใจนะคนเคยเล่นมนต์ดำในอดีตอ่ะพอมันเป็นภาพติดตาว่าเหมือนกับว่าคนนี้เล่นมนต์ดำแล้วจะต้องเล่นมนต์ดำอีกคือความคิดคนก็กลายเป็นอย่างนั้นไป โดยจริงเอาตรงๆเลยนะที่มาพูดวันนี้ก็คือพูดก็คือว่ามันเคยมีร่างทรงหลายๆคนเนี่ยที่แบบทำเสียไว้มากในที่นี้ก็คือว่า
อืม
มีคนคนหนึ่ง เขาไปหาร่างทรงอีกตำหนัก แล้วเขาโดนยืมเงินไปประมาณ150,000ตอนแรกจะเอา300,000ไม่มีให้ยืมให้150,000ปรากฏยังไงรู้ไหม พอได้150,000เสร็จคนคนนั้นก็หนีจากพิษณุโลกอ่ะ ไม่ได้อยู่พิษณุโลกเขากลับไปตามหาที่พิษณุโลกไม่มีใครเจอ ไปนู่นเลย ไปนู่นเลยไปนู่นไปอยู่บนเกาะเลยแต่ไม่รู้อยู่เกาะไหนแต่รู้ว่าไปอยู่บนเกาะลงมาจากเกาะไม่ได้เพราะมีปัญหาคือไปกู้ไปยืมเงินเขาไปทั่วไปหมดแล้วหนีไปแล้วทำตัวเป็นเหมือนกับเจ้าแชร์อะไรประมาณเนี้ย บางคนเนี่ยก็แบบ
เท้าแชร์เหรอ
เท้าแชร์ทำตัวเป็นเจ้าเท้าแชร์บางคนเนี่ยขายตรง ว่า 9,000 จะไปได้ไปเที่ยวเมืองโลกปรากฏโดนตัดสินขังคุก1,000 ปี
9,000จะได้ไปเที่ยวเมืองนอก
9,000 จะได้ไปเที่ยวถึงฮ่องกงเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมก็ยังมานั่งคิดๆเลยว่ามันมีการหลอกกันอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วมันอยู่ลำบากก็คือต้องไปติดคุกไม่ติดคุกก็โดนคดีตามล่าก็มีอยู่คนนึงอ่ะ บอกเป็นร่างฤาษี ไปยืมเงินญาติมา 50,000 ก็ไม่มีเงินคืนสุดท้ายก็เข้าคุกกันไปหมดเอวังก็มีนะถามว่า ร่างทรงดีมีไหมมันก็มีร่างทรงชั่วมีไหมมันก็มีแต่ถามว่าดีมันก็มีเยอะกว่าชั่วแต่ดีเขาทำดีเขาก็โดนโจมตีถามว่าโดนโจมตีเพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้ไปทำเสียไว้พอทำเสียไว้เกิดปัญหากับใครเกิดปัญหากับ เกิดปัญหา
กับเพื่อนร่วมอาชีพ
ใช่มันเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมอาชีพแล้วเพื่อนร่วมอาชีพมันอยู่ลำบากถามว่าอยู่ลำบากเพราะอะไร
เออ
เพราะว่า
เขาทำมาหากินของเขาที่สุจริต
ใช่
ก็มีคนมาสงสัยเขาเพราะ
ใช่
ว่าเห็นคนนั้นทำ
ก็เหมือนที่อาจารย์โอจะไปสอนคนเนี่ยค่าครูปกติค่าสอนปกติสอนคนปกติบอกว่าแพงหนูโดนคนอื่นหลอกมาเยอะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่ได้ไปทำด้วย
ก็เลยนึกว่าคนนี้ทำมาก
ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นกับใครเขาจะมาเหมารวมก็ไม่ได้ใช่ไหมเราเคยโดนเหมารวมทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องเลย
ก็เขาบอกว่าเนี่ยก่อนจะเจออาจารย์เนี่ยเขาไปตามตำหนักมาเยอะมากแล้วโดนหลอกมาเยอะมากแล้วอาจารย์ลดให้หนูได้ไหมอ้าวทำไมกูต้องรับผิดชอบมึงด้วยอ่ะ
เออ เออ เออก็คือ
กูก็ คำทำของกูอยู่ดีๆอ่ะมึงเพิ่งมาเจอกูอ่ะ
ในสายอาชีพอ่ะผมถามว่าในสายอาชีพของผมอ่ะ ผมไปเรียนโหราศาสตร์มาเรียนมาจริงแล้วฝึกมาจริงคุณอยากได้ความรู้คุณไปเรียนที่อื่นบางทีคุณเรียนหมดเป็นแสนบางคอร์สเปิด
ค่ะ
50,000 มีเยอะแยะนะครับนะ
อืม
บางคอร์สเปิด 50,000 ถ้าคุณแล้วแต่คุณถ้าคุณจะเรียนแล้วคุณเอาจะเอาใบเกียรติบัตรเอาใบประกาศเอาอะไรเนี่ยคุณก็ไปลงกับสถาบันนั้นๆเอาเรียนกับผมคุณก็ได้เกียรติบัตรผมคุณจะไปเรียนที่อื่นคุณก็ได้ที่อื่นมาถ้าคุณแบบว่ามาถึงคุณหาว่าเราหลอกคุณหาว่าเราลวงทั้งที่ว่าเรามีความรู้ในแบบของเราจริงไหม จริงไหม
บางคนมา โอ้ไม่อยากจะพูด
นะอันนี้จริงๆนะครับนะคือความรู้อ่ะพวกผมเรียนโหราศาสตร์มาแล้วของที่ผมเรียนมาเนี่ย มันเป็นหลักสูตรในสถาบันจริง
เขาชอบตัดสินอะว่าอาจารย์คนนี้เก่งว่าอาจารย์คนนี้ไม่เก่งว่าอาจารย์คนนี้สอนแบบนี้ไม่ชอบอย่าสอนอย่าให้อาจารย์สอนแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ เออ คือไม่ได้คือคุณต้องฝึกเองทุกอย่างคุณฝึกแล้วคุณต้องหาตัวตนคุณให้เจอ
อืม คืออารมณ์อะเขาบอกว่าเขาอยากจะแบบ
เก่งเลย
ได้ครูเก่งเพื่อที่เขาจะได้เก่ง
เออ
แต่ว่าพอเขาตัดสินว่าครูคนนี้ไม่เก่งเขาก็จะไม่เรียนกับครูไม่เก่งนึกออกไหม
เดี๋ยวอาจารย์โอฟังก่อน
เออ
เด็กมันคิดยังไงรู้ไหมมันคิดว่าตัวมันประกอบเครื่องยนต์แล้วมันจะต้องได้คล้ายกับอาจารย์โดยจริงแล้วอ่ะ
อยู่ที่ตัวเอง
โดยจริงผมบอกเลยนะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้คำเป็นคำพูดเลยนะของคนที่เป็นคนเรียนเยอะๆนะเขาพูดไงรู้ไหมคุณเรียนทุกอย่างเรียนให้หมดเรียนให้จบ7ตัว4สาร7ตัว4ฐานโหราศาสตร์ไทยตุ๊กตาไขนามนะไพ่ยิปซีลายมือไพ่ออราเคิล
โงเห้งลายมือฮวงจุ้ย
คุณเรียนให้หมดเลย เขาบอกคุณเรียนให้หมดเลยนะแล้วคุณลืมทุกสิ่งให้หมดถามว่าลืมเพราะอะไรคุณเอาทุกอย่างอ่ะที่คุณเรียนมาทั้งหมดแล้วคุณจะเก่งหนึ่งอย่างเขาพูดคำนี้กับผมนะ ทำไมต้องเก่งหนึ่งอย่างผมถามเขาแค่นี้เขาบอกว่าคุณต้องหาตัวเองให้เจอก่อนว่าคุณชอบอะไรเมื่อคุณชอบเสร็จแล้วอ่ะคุณจะรู้วันหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าสิ่งนั้นอ่ะคุณมันจะเป็นพรสวรรค์ของคุณโดยตรงอันนี้เรื่องจริงนะ เคยมีอาจารย์คนหนึ่งเล่าให้ผมฟังในนี้เรื่องจริงนะเขาไปเรียนมาจริงๆทุกวันนี้ก็เป็นหมอดูอยู่นะเขาบอกว่าเขาเรียนมาหมดแล้วทุกอย่างทั้งสัตตเลขทั้ง7ตัว4ฐาน7ตัว11ฐานเรียนมาทุกสถาบันเรียนมาจนหมดแล้วแต่สุดท้าย จบที่ไพ่ เขาบอกผมอย่างนี้ผมมานั่งคิดๆแล้ว มันแล้วแต่คนเนี่ยมันแล้วแต่คน
แล้วแต่จริตคนด้วย
ใช่มันอยู่ที่ว่าคุณจะเก่งอะไรหรือไม่เก่งอะไรนั่นน่ะมันอยู่ที่การฝึกฝนเพราะพรสวรรค์ของแต่ละคนเนี่ยได้มาไม่เหมือนกันทำไมหมอ จึงเป็นหมอทันตแพทย์ทำไมจึงเป็นหมอผ่าตัดเฉพาะทางทำไมเป็นหมอหัวใจเพราะหมอเรียนเหมือนกันหมดแต่สุดท้ายหมอจะเก่งอย่างเดียวอันนี้เรื่องจริง
อืม
บางถ้าหมอจะอัจฉริยะหน่อยอาจจะเก่งถึง3อย่างก็มีหมอกระดูกหมอกล้ามเนื้อ หมอกระดูกหมอกล้ามเนื้อหมอเส้นเอ็นอันนี้จะเก่งขึ้นมามากหน่อยแต่ถ้าว่าจะเก่งทันตแพทย์ก็เก่งฟันไปเลยก็มีอันนี้เรื่องจริงนะ
เส้นเอ็น
ถามว่า เนี่ย คนที่ไปหลอกคนเนี่ยหลอกเพราะอะไรหนึ่งคุณไม่ได้เรียนมาจริงไม่ได้ฝึกฝนมาจริงมีอาจารย์เคยเจอมาแล้วบอกอาจารย์ว่าอะไรไหมลายเซ็นเนี่ย ไม่มีเขาบอกเขามีอาจารย์แต่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้แล้วยังไงรู้ไหมเขาไปที่ไหนเขาต้องปิดบังชื่อจริงเขาไว้ผมคิดในใจแล้วคนนี้ประวัติไม่น่าดีแล้วผมเห็นเขาเอาพระเครื่องออกมาเรียงพระเครื่องที่มองนะผมมองแวบวับหางตาผมรู้เลยของปลอมหมดเลย เขาเล่นขายของปลอมแบบนี้ว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งก็โดนแน่แล้วสุดท้ายไงรู้ไหม คนเราอ่ะ
ไปบวช
หนีไปบวชหนีไปบวชเลยอันนี้เป็นจริงๆนะถามว่าอาจารย์เจอไปเจอได้ยังไง คนอื่นพามาเสร็จแล้วอาจารย์มานั่งสังเกตคนแล้วผมรู้เลยว่าคนที่เรียนมาแล้วไม่สามารถเปิดเผยชื่ออาจารย์ได้แปลว่าตัวเองเนี่ยมีปมอะไร ปมที่ปิดบังอะไรรู้ไหมปิดบังความผิดของตัวเองเอาไว้ว่าตัวเองเคยไปทำอะไรเคยไปโกงเคยไปหลอกไปอะไรใครไว้
มองว่า ไอ้วิชาการที่เขาพูดมาทั้งหมดอะ อาจารย์โอ้แค่เงียบๆไว้ว่าอาจารย์นะเคยเรียนเคยเรียนลายเซ็นมา
เรียนจริงๆนะในสถาบันจริงอ่ะ
แล้วก็ลองถามดูว่าเส้นนี้มันคืออะไรเส้นนี้มันคืออะไร
มันผิดหมดเลยอ่ะ
ซึ่งบางอย่างก็ไม่ได้ถามเขาบอกเอง เขาบอกว่าจุดเนี่ยมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมผมไม่เชื่อ
อาจารย์เรียนมาแล้ว
ทำไมไม่เชื่อเพราะว่าเรียนมาใช่ไหมนะ
อืม อืม
แล้วเราเห็นมาแล้วว่ามันมีจุดแบบมีฐานรองรับมีข้างบนมีตวัดหางมีเส้นประมันคืออะไรอะไรเงี้ย
อย่างเช่นลากขึ้นสูงเนี่ยดี
อืม
ลากขึ้นสูงด
อืมี
ถ้ามีเส้นตัด อยู่บริเวณเขาจะมีกำหนดนะว่าเส้นนี้คือระดับศีรษะเส้นนี้คือระดับเอวเส้นนี้คือหลังเส้นนี้คืออะไรเขาแบ่งไว้
อืม อืม อืม
ในความสูงความกว้างความลึกความต่ำของ
อืม
ลายเซ็นนั้นอะ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วใครมีกากบาทที่แถวหลังเนี่ยแสดงว่าต้องผ่าตัดหลัง
อืม
กากบาทยังไงอย่างเช่นสมมุติ สอเสือเงี้ยหางมันไปแล้วคุณไปลากตวัดแบบว่าให้มันเส้นมันตัดกันน่ะ
อืมอืม อืม
ตรงนั้นแหละ นั่นแหละค่ะผ่าตัด
ถามว่าร่างทรงหลอกเนี่ยจะอยู่รอดไหมไม่รอดหรอกที่ผมเจอส่วนใหญ่ติดคุกกันหมดถามว่าติดคุกเพราะอะไรส่วนใหญ่ประวัติเก่าจะเสียหมด
โอ้อยากจะรู้นะ อยากจะรู้ว่าคนนั้นนะที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นไปได้ขนาดไหนนะ
ไปไม่ได้ไกลหรอกครับคือเล่นพระไปเล่นพระปลอมผมนั่งมองแล้วนะเล่นพระก็ไปเล่นพระปลอม
อืม อืม
ทำอะไรก็ไปทำปลอมๆมาแล้วสุดท้ายยังไงรู้ไหมครับปัญหามันเกิดทีหลัง
อืม
ปัญหาเกิดทีหลังคืออะไรคือโดนตามล่า ผมรู้นะว่าวงการพระเนี่ยถ้าคุณไปเล่นแล้วคุณไปทำแบบผิดอะไรไปมากอ่ะ
อ๋อขายของปลอมนี่เหรอเขาก็มาล่าใช่ไหมอืม
ใช่เขาตามล่าเขาตามล่าเขาตามล่าขนาดสมเด็จบางขุนพรหมอ่ะ เอาไปขายเขา30,000 100 ปีหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ไปขายกันพอขายกันเสร็จปรากฏสุดท้าย เขาตามยิงเลย
เขาเรียกว่า พระใหม่ใหม่แท้ดีกว่าเก่าเก๊
เก่าเก เอาเป็นว่าพระใหม่แท้ๆออกจากวัดนะกับเก่าเกเนี่ยผมยอมเล่นใหม่ดีกว่าใหม่เพราะอะไรรู้ไหมเรารู้ที่มาที่ไปหนึ่งแล้วนะ
ของแท้ อืม
รู้ที่มาที่ไปสองไม่โกหกใครไม่หลอกลวงใครนะไม่โกหกใครไม่หลอกลวงใครแล้วสามเนี่ย เราเนี่ยจะมีชื่อเพราะอะไรเพราะเราเล่นของจริงถ้าเราเล่นของจริงนะไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องพระมาแต่เดิมนะขอให้เป็นของแท้อย่างเดียว
อืม
ชีวิตจะอยู่รอดปลอดภัยจะไม่หัวหลุดเอาพูดตรงๆนะอ่ะไปแล้วนะครับนะท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานก็จะไปแล้วติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพนะลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีนะครับนะดูฤกษ์ยามนะ
อ่า
การตั้งร้านการบวงสรวงกิจการร้านค้านะโรงงานโรงแรมนะตั้งศาลนะพระภูมินะอัญเชิญยานบารมีต่างๆนะครับเปิดร้านเปิดรวงเปิดกิจการสาขาติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ไอพวกพม่านะ ที่แบบว่าไปตามหานี่ไปตามหาคนนู้นคนนี้เป็นหนี้ข้างบ้านนู้นเป็นหนี้นู้นไม่รู้จักชื่อสักคนหนึ่งไม่ต้องมาโทรมาครับผมนะเพราะผมรู้นะครับนะว่าคุณจะหลอกคนนะมาหลอกคนคุณหลอกไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่ใช่คนแก่และปัญหาก็คือว่าผมดูข่าวทุกวันการดูข่าวทุกวันเนี่ยมันรู้นะครับนะไม่ใช่ไม่รู้นะ
มาค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเสียงครู ตอนนี้ช่วงนี้นะคะรับตั้งศาลถอนศาลและบวงสรวงเปิดกิจการด้วยนะคะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ